ข้างบนขาวๆนี่นะคะ จะเป็นไร่องุ่นนะคะ เส้นทางจะไปYamagataค่ะ แต่ว่าช่วงนี้องุ่นเขายังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะหมดฤดูหิมะไปอะค่ะ ต้องรออีกสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มทำการทำปลูกองุ่นแล้วนะคะ ไร่องุ่นข้างบนเขาค่ะ มาห้างนี้นะคะ ดงกิ โฮเตะ วันนี้มาไกลค่ะ ข้างในมีอะไรมั่ง นานแล้วไม่ได้มานะคะ 2-3 ปีแล้วไม่ได้มา 3 ปี 4 ปีได้แล้วมั้งถึงไม่ได้มา นั่นก็จะเป็นรองเท้า กระเป๋า ลด 50% นี่เครื่องนี้ถูกมากเลยค่ะ จากราคาเต็ม 8 เซนกว่าลดเหลือ 5 เซนกว่า ถูกจริงเลยค่ะ อยากซื้อไปทำเค้กเนาะ เนี่ย ถูกค่ะ กระเป๋านี้ของนี่ยี่ห้อนี้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาดูราคานะ 17 10 10 ใบ ใบหนึ่งโอ้ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ข้างบนนะคะ ราคาถูกมากเลยอ่ะเป้ 2 ใบกว่า ราคาถูกค่ะ อันนี้ก็ยิ่งถูกเลย อันนี้ยิ่งถูกมากเลยไม่ถึงใบด้วย สวยๆทั้งนั้นเลย สวยมากเลยอ่ะ อยากได้ แต่เสียดายตังค์ เสียดายตังค์เป้ใบข้างบนสวย 2 ใบกว่าค่ะ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 7,000 บาท เนี่ย สวย เป้แบบนี้สวย นี่ก็เป็นกระเป๋าสตังค์นะคะ สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ ราคาแค่6 เซนกว่า 6 เซนกว่าใบหนึ่ง ไม่ถึงเงินไทยเราก็ ถูกอ่ะ อยากได้อ่ะ ถูก ไม่ถึงไม่ได้มานานแล้วว่า ถูกมากเลยกระเป๋าอ่ะ อันนี้มาดูของหลุยนะคะ 30 ไป อันนี้ไม่มีปัญญาซื้อ นี่ไม่มีปัญญาสองอะไรยี่ห้อเนี้ย แพงมากเลยเนาะ ไม่ค่อยเก่งอะไรยี่ห้อนะคะ โอ้ นี่ก็ไม่แพงนะ เนี่ย อันนี้ของใหม่หมดเลยนะคะ ของใหม่หมดเลยอะ เนี่ยอยากได้สีแดงอะ สวยๆทั้งนั้นเลย อยู่ในตู้นะคะ น้ำหอมอยู่ในตู้ แผนกน้ำหอม โอ้ มาอยู่แผนกน้ำหอมแล้วกลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมมากเลย แผนกน้ำหอม กระเป๋าลากย้ายมาอยู่นี่ ดูราคากระเป๋าลาก 5 เซงกว่า 5 เซงกว่า กระเป๋าลาก ย้ายมาอยู่นี่ค่ะ อันนี้เป็นของเล่น อ้าว ทำไมมีหน้ากากนี้ด้วย เป็นหน้าเหมือนลอกเลียนแบบชุดนักเรียน ข้างบน ข้างบนก็จะมีเป็นชุดนักเรียน ศัพท์นะคะ นี่ดี ดี ดี อันนี้ดี ดี อันนี้ดีจังเลย อันนี้ดีจังเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ขาตั้งเนี้ยดีจังเลยอ่ะ จะเป็นที่โทร และนี่แบบเป็นเตาย่าง น่าซื้อเนาะ เซ็งกว่าเอง เป็นเตาย่าง เอาไปย่างหมู ย่างหมูย่างไก่ นั่งกินเล่นๆ เตาขนมครก เตาขนมครกน่ารักนะ เตาขนมครก น่ารักนะ นะคะ เซตทาโกะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผนกขนมนะคะ แผนกขนม ปกติเวลาถ้าถึงกลับเมืองไทยถึงก็จะ แวะมาดูขนม แต่ช่วงนี้ไม่ได้มาแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนมากจะซื้อเป็นครีม เอาไปให้พี่สาว ขนมแบบขนมช่วงนี้ปกติที่โยเนซาวะก็มีค่ะ ขนมไม่มีแล้วถูกมากไปหมดละ เคยมาน่าจะเป็นของถูกมากเลยค่ะ ดงกิโฮเตะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีของไทยด้วยนะคะ นี่เป็นร้านมือสองนะคะ ร้านมือสองอีกที่หนึ่งนะคะ ไม่ใช่โยเนซาวะนะคะ ร้านมือสองที่Yamagataมีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลยค่ะ ของเก่าๆทั้งนั้นเลย ดูมีแต่รุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลยด้วยค่ะ เนี่ย มีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลย รุ่นโบราณ รุ่นโบราณทั้งนั้นเลยค่ะ รุ่นโบราณ จะเป็นพวกเครื่องแผนกไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก๊ส อันนี้ราคามือสองนั้นเลยนะคะ ไมโครเวฟ ตู้เย็น แก๊ส หม้อหุงข้าว เป็นราคามือสองหมดเลยค่ะ เรื่องเนี้ย นะคะ จะเป็นแผนกเครื่องซักผ้า อันนี้เป็นมือสองหมดเลยนะคะ เครื่องซักผ้ามือสองหมดเลย นี่ก็จะเป็นทีวี ราคานี้มือสองหมดเลยนะคะ นี่จะเป็นแผนกหน้าร้อนนะคะ แคมปิ้ง ปาร์ตี้หน้าร้อน เจอเห็นรองเท้าเด็ก เห็นรองเท้าเด็ก สวยมากเลยค่ะ 300 เยน สวย
作業中のお客様でいらっしゃいませます。番号札 C の482番、482。
300 เยน 300 เยนไม่แพงเลย แคมปิ้งหน้าร้อน เซ็ต เตาย่าง ไฟ โอ้ แคมปิ้งหน้าร้อน ร้านมือสองหมดเลยนะคะ ของราคามือสองหมดเลยนะคะเนี่ย ส่วนตู้นี้จะเป็นอุปกรณ์ตกปลานะคะ
駅で買取査定でお待ちのお客様のご案内を申し上げます。
เป็นอุปกรณ์ตกปลาแผนกนี้จะเป็นอุปกรณ์ตกปลา
受付番号札H の894番、H の894番でお待ちのお客様、お見積もりが終わりました。
ก็ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นคันเบ็ด
帯広買取カウンターまでお越しくださいませ。
คันเบ็ดตกปลา อันนี้เป็นราคามือสองหมดเลยนะคะ นี่รูปปลาเห็นไหม ชอบรองเท้าเขา ชุดก็สวย ชุดก็สวย รองเท้าก็งาม
お客様の呼び出しをいたします。C の1番 C の491番お持ちのお客様。
ก็จะมาดูของโบราณนะคะ
本日はハードオフオフハウスホビーオフ山形北店にご来店いただきまして誠にありがとうございます。
นาฬิกา บ้าน
オフハウスではただいまアウトドア用品の買い取りを強化中です。
นี่อันนี้ติ๋มชอบอันนี้มากเลย 100 เยน
テントやタープ、バーナーやランタン、チェアやテーブルなどの
อันนี้ติ๋มไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะคะ ของไทยเราหรือเปล่า ไม้นี่ของไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ของไทยหรือเปล่าไม่รู้ ช้างเนี่ย นี่ก็จะเป็นแผนกกระเป๋าสีดำนะคะ ข้างบนก็จะเป็นเป้ นี่เป็นแผนกเป้ เป็นแผนกเป้หมดเลย สีดำ แผนกกระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลย ใหม่ๆทั้งนั้นเลยอะ ราคาไม่แพงด้วย ดูนะคะใบเนี้ย ยังใหม่อยู่เลย ยังใหม่อยู่เลยค่ะ ดูดิ สวยอะ ดูราคากันนะคะ แค่นี้เองอะ สวยอะ จะเป็นกระเป๋ามียี่ห้อนะคะ โค้ด กระเป๋ามียี่ห้อมือสอง โค้ด มียี่ห้อ 2 เซนกว่าเอง 4 เซนกว่า กระเป๋านี้แผนกมียี่ห้อนะคะ ของมียี่ห้อ นี่ในนี้นะคะ มือสองนั้นเลยดิ ชอบอะ ราคาแบบ ราคาซื้อได้เลยค่ะ ดูดิ ราคาแบบซื้อได้เลยอะ ถูกอะ มือสองนะคะเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยอะ ราคาของในตู้นี่ถูกมากเลยค่ะ มีแต่โดนใจทั้งนั้นเลยอะ แหวนก็ถูก แหวนถูกมากเลย สร้อยราคาถูกมากเลยค่ะ นี่เป็นราคาของมือสองนะ นี่ดูดิ สวยๆค่ะ วงนี้สวยค่ะ แหวนวงนี้สวยมาก แค่เซนกว่าเองอะ เนี่ย สวยจริงๆอะ น่าซื้ออะ สวยอะ มือสอง วันที่ 14 มีนา พ่อใหญ่แกซื้อของกลับมาให้ติ๋มนะคะ แต่เป็นแหวนค่ะ เป็นแหวนร้านมือสองนะคะ แหวนร้านมือสองค่ะ แต่ก็สวยนะ แหวนร้านมือสองสวยค่ะ เนี่ย ราคานี้ถ้าไปซื้อใหม่เนี่ยแพงนะคะ ติ๋มเคยเห็นอยู่ แล้วก็ติ๋มก็เลยชอบ แกก็ซื้อให้ค่ะ นี่เป็นของร้านมือสองสวยด้วย เนี่ยค่ะ มีตาตอกยี่ห้อด้วย ถ้าเราไปซื้อใหม่ก็แพงค่ะ ยี่ห้อเนี้ย ประมาณใบกว่าได้ค่ะ แต่วงเนี้ยถูก วงเนี้ยแค่เซงกว่าเองค่ะ แกเลยซื้อให้ ปกติทุกปีแกไม่เคยซื้อให้นะคะ ปีนี้ซื้อให้ ราคาแหวนไม่แพงนะคะ ไม่ลอกไม่ดำ แต่จำนำไม่ได้ แต่ก็มีราคานะคะ ถ้าซื้อใหม่กล่องนี้ราคาเขาก็จะแพง เล็บอาจจะดำนิดนึงนะคะ เพราะว่า กินยาเยอะค่ะ เป็นกินยาเยอะเล็บมันก็เลยเสีย เล็บมันเสียเนี่ย ลอก ขอบนี้ก็จะดำค่ะ ขอบยาขอบเล็บ เล็บเราก็จะตาย เสียหมดเลย ใส่แหวนก็ไม่สวย มือไม่สวยเลยค่ะ <laughs>